กองทัพสื่อมวลชนจากทั่วโลกเดินทางเกาะติดรายงานข่าวการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ครั้งที่ 66 ที่นครนิวยอร์ก ซึ่งเป็นการประชุมประจำปีที่มีผู้นำหรือผู้แทนจากประเทศสมาชิกสหประชาชาติทั่วโลกกว่า 193 ประเทศเดินทางเข้าร่วมประชุมและหารือในวาระที่สำคัญต่างๆของโลกทั้งด้านการพัฒนา สันติภาพและความมั่นคง วาระสำคัญในปีนี้มุ่งเน้นไปที่ประเด็นของการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ 4 ชนิด คือโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และโรคปอดเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรโลกที่มีสัดส่วนมากที่สุดถึง63% หรือประมาณ 36 ล้านคนต่อปี และถือเป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของการประชุม UNGA ที่มีการหยิบยกประเด็นด้านสุขภาพเข้าร่วมประชุม นอกจากนี้ยังมีวาระเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความอดอยากแห้งแล้ง ความยากจน รวมทั้งการติดตามผลครบรอบ 10 ปีปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ทั้งเรื่องการกีดกันเชื้อชาติ สีผิว และเพศ ที่องค์การสหประชาชาติรณรงค์มายาวนาน การเดินทางมารวมตัวกันของผู้นำและผู้แทนจากทั่วโลกเพื่อเข้าร่วมประชุมตลอดสัปดาห์เศษๆต่อจากนี้ มีส่วนทำให้การรักษาความปลอดภัยทั่วนครนิวยอร์กเข้มงวดมากขึ้น โดยมีกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงภายในของสหรัฐหลายพันนายวางกำลังตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันเหตุร้าย หลังจากก่อนหน้านี้หน่วยข่าวกรองของสหรัฐพบข้อบ่งชี้ว่าอาจจะมีการก่อวินาศกรรมจากกลุ่มก่อการร้ายในโอกาสครบรอบ 10 ปี เหตุการณ์เดือนกันยายนปี 2001 ในส่วนของ Thai นั้นนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นอกจากจะเดินทางเข้าร่วมประชุมและกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติในฐานะผู้แทนของประเทศ Thai แล้ว ยังมีวาระที่จะพบปะและหารือในหลายๆด้าน ทั้งการประชุมความร่วมมือกลุ่มประเทศในเอเชีย การประชุมร่วมอย่างไม่เป็นทางการของรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่มประเทศอาเซียน ก่อนที่จะพบปะและหารือกับเลขาธิการสหประชาชาติและประธาน UNGA ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีในฐานะประเทศสมาชิกกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษา Thai รายงานจากนครนิวยอร์กครับ